ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝ้ายนะคะ ก็จะมาจัดต้นคริสต์มาสกันค่ะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะทั้งหมดนี่เลยนะคะ ก็ในถุงนะคะ ก็จะมี ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีต้นคริสต์มาสนะ แล้วก็ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรเอ่ยไม่รู้ เป็นพวงนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ จะมีเป็นกระดิ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ไฟนะคะ แบบนี้2ถุงนะ ก็จะเป็นรูปหิมะนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปดาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอประกอบต้นคริสต์มาสก่อนนะคะ ทุกคนเราจะมาเริ่มประกอบต้นคริสต์มาสกันนะคะ ก็คือต้นสนนี่แหละ นี่ในถุงเขาก็จะมี นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมีขาให้ แบบนี้นะคะ 3 อัน เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า ประกอบต้นคริสต์มาสแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนเราก็เอาขาเขาเสียบลงไปนะคะ ก็จะตั้งได้นะ อันนี้ตั้งได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ มาแบบนี้มา แยกต้นคริสต์มาสกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็ ครั้งแรกนะที่จัดต้นคริสต์มาส แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ถึงขั้นตอนการตกแต่งของเราแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วเราจะเริ่ม จากการ ติดนี่เลยนะคะ เราขอแกะก่อนนะคะ เส้นหนึ่งมันยาวมากทุกคน ฝ้ายคิดว่าจะอันเนี้ยจะไม่ได้เอาพันนะคะ เพราะว่ามันยาวเกินไปนะคะ เราก็เลยจะเอาไว้ไปติด บ้านแทนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดแค่ติดอันนี้กันนะคะ ติดไฟ จะแกะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหิมะนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ ก็คือจะมีดาวแล้วก็พระจันทร์นะคะ แล้วก็จะมาติดอันนี้กันค่ะ จริงๆเราซื้อดาวอันใหญ่มานะทุกคน นี่แล้วก็แขวนไปเลย แบบนี้ทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นต้นคริสต์มาสเล็กๆของเราค่ะ ก็คือ ที่ฝ้ายไม่ได้ติดไอ้ที่มันเป็นเส้นยาวๆอ่ะ เพราะว่าต้นคริสต์มาสเราเล็กไปแล้วคือเส้นเชือกนั้นอ่ะ มันยาวมากๆค่ะ แล้วเลยติดแค่นี้พอแล้วคือไอ้พวกกระดิ่งแล้วก็ของขวัญเล็กๆอ่ะคือหาซื้อยากมากเลยนะคะ เราก็เลยแค่นี้พอไอ้นี้ด้วยนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง เสียบปลั๊กกันนะคะว่าไฟเนี่ยมันจะติดหรือไม่นะคะ 1 2 3ก็ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟนะคะ สวยมาก เออทุกคนเก๋ เก๋อยู่นะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นคริสต์มาสเล็กๆของเราในปีนี้นะคะ เพราะทุกๆปีอ่ะ ฝ้ายไม่เคยจัดเลยนะคะ เป็นปีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Happy New Year ค่ะ